อันนี้หงายเงิบส้มทั้งจังหวัดกรุง ศรีวิไลเจอเด็กรุ่นใหม่ตีแตกคาบ้านปากน้ำค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนนั้นติดตามส่อแลนสไลด์สมุทรปราการนับคะแนนก้าวไกลสตาร์ทแรงจัดค่ะแต้มนำทั้ง8เขตแชมป์เก่าตามหลังทั้งกรุง ศรีวิไลไพลินอัศวเหมบ้านใหญ่แห่งเมืองปากน้ำในกรุง ศรีวิไลเองอดีตสสสมุทรปราการหนึ่งในกลุ่มของสมุทรปราการก้าวหน้าจังหวัดนี้ในปี 2562 มีสส7คนค่ะพรรคพลังประชารัฐนั้นกวาดไปที่สสเขตไปถึง6คนอีก1คนก็เป็นพรรคอนาคตใหม่หรือว่าพรรคก้าวไกลปัจจุบันขณะที่พรรคเพื่อไทยสอบตกหมดเลือกตั้งปี 66 นี้นั้นนะคะก็คือจังหวัดสมุทรปราการมีสสเพิ่ม8คนค่ะกรุง ศรีวิไลนักแสดงรุ่นใหญ่ตัดเข้าสู่สนามการเมืองโดยการขึ้นปราศัยที่ท้องสนามหลวงของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตย ขับไล่เผด็จการนปก.และลงสมัครรับเลือกตั้งปี 50 ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการบ้านเกิดในนามพรรคพลังประชาชนโดยได้รับการเลือกตั้งเป็นสสในปี 2551 นะคะคณะกรรมการเลือกตั้งกกต.ให้ใบเหลืองในปี 2553 ย้ายไปร่วมสังกัดพรรคภูมิใจไทยและในการเลือกตั้งปี 54 ภายใต้สังกัดพรรคภูมิใจไทยของกรุง ศรีวิไลค่ะก็มาพ่ายแพ้ให้กับพรรคเพื่อไทยล่าสุดคุณกรุง ศรีวิไลลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยเพื่อย้ายไปสังกัดพรรคพลังประชารัฐค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกเปิดเผยนั่นเองนะคะ